สวัสดีค่ะ นาวาโทหญิงดาริกานะคะ มาศึกษาเรื่องการหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติจากโจทย์ข้อที่ 19 ค่ะ โจทย์บอกว่ากำหนดให้โรงงานแห่งหนึ่งผลิตนมสด 10,000 กล่อง ปรากฏว่าปริมาณการบรรจุนมสดแต่ละกล่องมีการแจกแจงปกติ โดยมีปริมาณการบรรจุโดยเฉลี่ยเท่ากับ 225 ลูกบาศก์เซนติเมตร ความแปรปรวนมีค่าเท่ากับ 169 ลูกบาศก์เซนติเมตรทั้งหมดยกกำลังสอง ดังนั้นถ้าจำนวนกล่องที่มีปริมาณการบรรจุน้อยกว่าหรือเท่ากับ 238 ลูกบาศก์เซนติเมตรคือ A และจำนวนกล่องที่มีการปริมาณการบรรจุน้อยกว่า 199 ลูกบาศก์เซนติเมตรคือ B ตรงกับเท่าใด นี้ก็เริ่มต้น วาดเส้นโค้งปกติก่อนนะคะ
หมอเหมอพูดเหมือนกันหมดมันน่าจะออกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตรงนี้คือจุดที่ z เท่ากับ 0 ก็มาใช้สูตรของค่า z นะคะ z มีค่าเท่ากับ x ลบด้วย x bar หารด้วย sd ตอนนี้ก็มาดูหาค่าของ a ก่อน นะคะ บอกว่า ถ้าจำนวนกล่อง ที่มีปริมาณการบรรจุน้อยกว่าหรือเท่ากับ 238 ลูกบาศก์เซนติเมตรคือ a เพราะฉะนั้นก็ต้องแทน x ด้วย 238 นะคะ ลบด้วย x bar x bar ก็คือ ในโจทย์ข้อนี้ x bar ก็คือปริมาณการบรรจุโดยเฉลี่ยนะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 225 หารด้วย SD SD คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แต่โจทย์ข้อนี้ให้ความแปรปรวนมาเท่ากับ 169 นะคะ ก็เราก็ต้องมาหาว่า ความแปรปรวนเนี่ยก็คือ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ มีค่าเท่ากับ 169 เพราะฉะนั้นก็จะได้ SD มีค่าเท่ากับ 13 นะคะ ถ้าได้ SD เท่ากับ 13 ก็แทนลงไปในส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 13 นะคะ ก็จะได้ค่า z เท่ากับ 1 อันนี้ z เท่ากับ 1 เป็นค่าบวกก็ต้องอยู่ทางฝั่งขวามือนะคะ ตรงนี้คือจุดที่ z เท่ากับ 1 แบบนี้ เราอยากจะหาค่าของ a โดยที่ a คือ จำนวนกล่อง ที่มีปริมาณการบรรจุน้อยกว่าหรือเท่ากับ 238 ก็คือต้องการหาพื้นที่ฝั่งซ้ายทั้งหมดของ a นั่นเอง ฝั่งซ้ายทั้งหมดของ z เท่ากับ 1 นั่นเองนะคะ เราก็รู้แล้วว่าพื้นที่ตรงนี้ ฝั่งซ้ายเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.5 ใช่ไหมคะ แล้วก็ พื้นที่ของ z เท่ากับ 1 คือพื้นที่ตรงนี้นะคะ จากตรงกลางนี้ออกไปเนี่ย มีค่าเท่ากับ 0.3413 3 เขียนตรงไหนดี ตรงนี้นะคะ 0.3413 พื้นที่จากตรงกลางออกไปนะคะ คือเฉพาะบริเวณนี้มีค่าเท่ากับ 0.3413 เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่แรงเงาทั้งหมด พื้นที่แรงเงาทั้งหมดก็คือค่าของ A นั่นเองนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.5 บวกกับ 0.3413 แต่เนื่องจากเนี่ยคือออกมามีค่าเท่ากับ 0.8413 แต่ว่ามันเป็นค่าของพื้นที่เทียบกับ 1 ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าโรงงานนี้ผลิตนมสดทั้งหมด 10,000 กล่อง ก็จะมีค่า A เท่ากับเท่าไหร่ก็เอา 10,000 มาคูณ
สิ้นความรู้สึกหลับไป
ก็จะมีค่าเท่ากับ 8,413 กล่องค่ะ จากนั้นก็มาหาค่า b กันต่อนะคะ วาด อีกอันหนึ่งเลยแล้วกันนะคะ เส้นโค้งขึ้นมา เหมือนเดิมค่ะ นี่คือ z ที่เท่ากับ 0 ก็มาหาค่า z ที่ ค่าแนนมาตรฐานของ b บ้าง โดยที่เขาบอกว่าจำนวนกล่องที่มีปริมาณการบรรจุน้อยกว่า 199 ลูกบาศก์เซนติเมตรคือ b เพราะฉะนั้นก็แทนค่า x ด้วย 199 ลงไปนะคะ ลบด้วย ปริมาณการบรรจุโดยเฉลี่ยก็คือ 225 หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่งเราก็หามาได้แล้วว่าเป็น 13 ก็จะได้ค่า z มีค่าเท่ากับลบ2นะคะ z เป็นลบก็แสดงว่าอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ มีค่า z เท่ากับลบ2เนื่องจาก b เนี่ยคือจำนวนกล่องที่มีปริมาณการบรรจุน้อยกว่า 199 เพราะฉะนั้น b ก็คือพื้นที่ทางฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้นั่นเอง แล้วเราก็รู้ว่าที่พื้นที่ z เท่ากับลบ2คือจากตรงกลางออกมาเนี่ย คือพื้นที่ของ z เท่ากับลบ2เปิดตารางดูก็จะมีค่าเท่ากับ 0.4772 แล้วเราก็ทราบว่าพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ พื้นที่ทางฝั่งซ้ายทั้งหมดเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.5 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากต้องการทราบพื้นที่ของ b b ก็จะมีพื้นที่เท่ากับเอาพื้นที่ฝั่งซ้ายทั้งหมดก็คือ 0.5 ลบด้วยพื้นที่ของ z เท่ากับลบ2ก็คือ 0.4772 ก็จะได้พื้นที่ฝั่งซ้ายหรือพื้นที่ที่แรงเงานะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 0.028 นะคะ แต่นี่คือพื้นที่ที่แรงเงาสีแดงเนี่ยเทียบกับ 1 หน่วยใช่ไหมคะ ก็มาดูว่าโรงงานเนี่ยผลิตนมสดทั้งหมด 10,000 กล่อง จะได้พื้นที่ B เท่าไหร่ ก็เอา 10,000 มาคูณนั่นเอง ก็จะมีค่าเท่ากับ อันนี้ 228 นะคะ ขอโทษค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 228 กล่อง จบค่ะ